สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์ Bosch รีเลย์5ขานะครับคำถามคือเราไม่ต่อรีเลย์ได้ไหมนะครับ2วงจรนี้ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวกัน เปิดหลอดไฟดวงเดียวกันนะครับ อันนี้ต่อรีเลย์อันนี้ไม่ต่อรีเลย์เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าไม่ต่อรีเลย์จะเกิดอะไรขึ้น ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ วิ่งเข้ามาที่เส้นสีดำสวิตช์ออกจากสวิตช์ที่เส้นสีเขียวไปเข้าขั้วบวกของหลอดไฟ ขั้วลบหลอดไฟวิ่งกลับไปที่ลบแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ต่อรีเลย์นะครับ on off หลอดไฟก็ติดดับปกตินะครับ ติดดับติดดับติดดับ อันนี้ไม่ได้ต่อรีเลย์ผมสมมุติอันนี้คือวงจรในรถเดิมๆของเรา เราไม่รู้นะครับว่าเขาต่อรีเลย์หรือไม่ต่อรีเลย์แต่เราใช้งานเปิดปิดไฟได้ปกติ ใช้มาแล้ว3ปี5ปีไม่มีปัญหาเลย พอหลอดไฟขาดปุ๊บ เอาไปเข้าศูนย์หรือเราเปลี่ยนเองก็ตาม ใช้สเปคเดิมๆโรงงานสเปคศูนย์ ใช้มา3ปี5ปี10ปีไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ อยู่มาวันหนึ่ง นึกอยากเปลี่ยนหลอดไฟไปดูรีวิวมาพรรคพวกบอกมาหรืออะไรก็ตาม เราต้องการเปลี่ยนหลอดไฟให้มันสว่างขึ้นแจ่มขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้สเปคเดิมๆโรงงานนะ เดี๋ยวผมขอวัดกระแส2จุดนะครับ กระแสที่วิ่งผ่านสวิตช์มาเข้าหลอด กับกระแสที่วิ่งออกจากหลอดกลับไปที่แบตเตอรี่ เส้นสีเขียวนะครับ จากสวิตช์เข้าหลอด ปึ๊บของสีเขียว on สวิตช์ครับ วิ่งผ่านสวิตช์มา 0.18 แอมป์ กระแสจุดนี้นะ 0.18 แอมป์ อีกจุดหนึ่งนะครับ จากหลอดขั้วลบ จากหลอดขั้วลบกลับ ไปที่ลบแบตเตอรี่ลงกาวนะครับปึ๊บ ก็ 0.18 แอมป์เท่ากันนะครับ 0.18 แอมป์จะเห็นว่ากระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกนะครับ ตามทฤษฎี ของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมจะสื่อให้เห็น มันก็จะดึงกระแสจากแบตเตอรี่เนี่ยเส้นนี้ดึงผ่านสวิตช์ไปเข้า 0.18 แอมป์หลอดไฟมันกิน 0.18 แอมป์มันก็ดึงออกมา 0.18 แอมป์เพราะฉะนั้นวงจรนี้ทั้งเส้นจะกินกระแสที่ 0.18 แอมป์ตามกระแสของหลอดไฟนะครับ เมื่อเราไปเปลี่ยนหลอดไฟ เป็นหลอดใหม่ตามที่พวกบอกตามที่รีวิวบอกมาว่าหืออันนี้แม่งโคตรแจ่มแล้วเราเปลี่ยนแค่หลอดเก่าออก แล้วเราใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ คือเราไม่รู้นะว่าวงจรเดิมต่อรีเลย์หรือไม่ต่อรีเลย์นะครับ เราแค่ไปซื้อหลอดไฟมาเสียบเข้าสีเขียว ตรงนี้เลยหลอดไฟเสียบเข้าสีเขียวสวิตช์ คือขั้วเดิมอ่ะหรือบิดเข้าขั้วเดิมซ็อกเก็ตเดิมนะครับ และขั้วลบก็เข้าจุดเดิมซ็อกเก็ตเดิมเหมือนกัน หมุนหลอดเก่าออกแล้วเอาหลอดใหม่ที่เขาว่าแจ่มกว่าเดิมอ่ะใส่เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ เปิดครับ โอ้ยหลอดไฟแม่งแจ่มจริงๆว่ะสว่างกว่าเดิมเยอะเลย เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด บางคันใช้งานอาทิตย์นึงก็ยังปกติ พอสัก2อาทิตย์เริ่มมีปัญหาแล้วหรือเดือนนึง2เดือน3เดือน5เดือนเริ่มรวนในเวลาที่ต่างกันนะครับ แสดงว่า ปัญหาเกิดจากหลอดไฟที่เราเปลี่ยนนะครับไม่ว่าไฟมันจะรวนที่เวลาอาทิตย์นึงรวนเดือนนึงรวนหรือ3เดือน5เดือนค่อยรวนเนี่ย หลอดไฟเริ่มกระพริบติดๆดับๆไม่แจ่ม ขั้วหลอดละลายโคมร้อนโคมละลายนะครับ ลามไปถึงไฟเปลือกสายไฟนิ่มไหม้ช็อต นะครับมีควันขึ้นหรือกล่องไหม้รถสตาร์ทไม่ติดถึงขั้นไฟไหม้รถเลยก็มีนะครับ มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูครับ ผมจะวัดที่จุดเดิมนะสีเขียว หลอดไฟมันติดปกตินะเห็นปะ วัดที่สีเขียวที่เดิมไฟออกจากสวิตช์มาเข้า ที่หลอดไฟนะครับ on จาก 0.18 เป็น 0.5 5 กว่า 0.55 แอมป์ แล้ว กลับไปที่ขั้วลบ หลอดไฟมันกินเท่าไหร่ครับ 0.56 ใกล้เคียง 0.55 เห็นไหม เริ่มเห็นอะไรยังครับสาเหตุที่ไฟฟ้าในรถเรารวนหลังจากที่เราเปลี่ยนหลอดเพราะว่าหลอดมันกินกระแสเพิ่มแล้วไม่ได้ผิดอะไรนะครับหลอดกินกระแสเพิ่มก็กินไปแต่วงจรเดิมเขาดีไซน์ ที่ผมบอกว่าใช้หลอดเดิมๆศูนย์เนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยสเปคเดิมๆเนี่ยเพราะเขาดีไซน์มาแค่ 0.18 พอเราเอา 0.55 ไปใส่เนี่ยมันก็จะไปดึงไฟทั้งระบบเนี่ย ดึงไฟผ่านสวิตช์ผ่านเส้นสายไฟต่างๆเนี่ยเขาดีไซน์เป็นสายไฟอาจจะเป็นเส้นเล็กก็ได้เพื่อรองรับกระแสแค่ 0.18 พอเรา 0.5 แอมป์หรือ 1 แอมป์ 2 แอมป์ ยิ่งสูง กระแสยิ่งวิ่งสูง เมื่อมันทนไม่ไหวสายไฟจะร้อนสวิตช์จะร้อนกล่องจะร้อนจะพังนะครับกระแสมันสูงขึ้นเรื่อยๆตามความสว่างของหลอดไฟ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงต้องใส่รีเลย์เพื่อแก้ปัญหา อันเนี้ยมันดึงไฟผ่านเส้นนี้โดยตรงเลยเห็นไหมมันดึงจากแบตผ่านสวิตช์มาเข้าหลอดแต่ถ้าเราต่อรีเลย์ มันจะดึงไฟ ผ่านเส้นนี้นะครับ ไปเข้าที่30จาก30ไปเข้า87แล้วมาเข้าที่หลอดไฟ เห็นไหมเห็นเส้นทางเดินไฟอันเนี้ยไฟบวกผ่านบวกผ่านบวกมาเข้าบวกเห็นไหม บวกนี่ก็เหมือนกันบวกก็วิ่งมาบวกวิ่งมาบวกวิ่งมาบวกบวกก็จะเข้ามาที่บวกหลอดไฟ เห็นไหมครับมันจะไม่ผ่านสวิตช์เลยมันจะวกเข้านี่ก่อนมาเข้า30ออก87เข้าหลอดไฟ เพราะฉะนั้นสวิตช์ตัวนี้จะ จากสีเขียวมาเข้ารีเลย์ นะครับเดี๋ยวผมจะต่อและวัดให้ดูกับวัดที่จุดเดิมจุดนี้ จุดนี้ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือจุดนี้จากลบลงกาวมันจะไม่เหมือนกันอันเนี้ย หลอดกินกระแสต่ำมันก็ดึงต่ำหลอดกินกระแสสูงมันก็ดึงสูงทำให้ ลดระบบไฟมีปัญหาแต่ถ้าต่อรีเลย์จะเป็นยังไงครับ อันนี้คือวงจรเดิมเลยนะ ผมแค่ปลดหลอดไฟออกปุ๊บ ปลดหลอดไฟออกอันนี้ปลดหลอดไฟออกปุ๊บ อันนี้ผมไม่รู้ต่อรีเลย์ไม่ต่อรีเลย์นะปลดหลอดไฟออกเราจะได้ขั้วบวกที่ออกจากสวิตช์สีเขียวเหมือนเดิมเลยแทนที่เราจะเอาหลอดไฟจ้ำไปเลยเราไม่ เราเอาขั้วบวก มาต่อเข้า85ก่อนขั้วบวกของหลอดไฟเดิมอะ85ของเราสีขาว มาจ้ำเข้ากับ ไฟที่ออกจากสวิตช์ไปเข้าหลอดเดิมเราอะแทนที่จะต่อเข้าสวิตช์เราเอามาเข้าที่ 85 ก่อน จาก 86 86 วิ่งกลับเข้ากาวตัวถังลบแบตเตอรี่ ปึ๊บ 30 มันจะดึงไฟจากแบตโดยตรงเลยเห็นไหม30 สีดำนะครับ มันก็จะดึงไฟจากแบตโดยตรง ถ้าต่อจริงๆต่อฟิวส์ก่อนนะครับ ดึงเข้าตรงนี้ปุ๊บ แล้วจ่ายออกไปที่ 87 87 แล้วมี 2 ขานะครับ 87 เห็นไหมมี 2 ขา แต่ขามันถึงกันเราจะใช้ขาไหนก็ได้นะครับ 87 มันจะมี 87 แดงกับน้ำเงิน เห็นไหมผมใช้สีแดงแล้วกัน เอาสีแดง 87 แดงไปต่อที่บวก ของหลอดไฟนะครับ ทีนี้เราจะเอาหลอดไฟใหม่สเปคยังไงก็ได้นะครับ ไม่สนแล้วนะครับ เพราะมันไม่ได้ดึงไฟจากสวิตช์เก่า มันดึงไฟจาก 30 และ 30 ไปดึงจากแบตเตอรี่โดยตรง นะครับ หลอดไฟใหม่ที่นี้ไม่สนแล้วนะครับ ขั้วลบก็เอากลับไปที่ ลบแบตเตอรี่ จะกี่หลอดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสเปคไม่เกินกว่าที่รีเลย์กำหนด อันเนี้ยมันกิน 30 แอมป์เราก็ต่อไปเลย อย่าให้เกิน 30 แอมป์จะกี่หลอดก็แล้วแต่นะครับ ลอง on off on off on off กระแส 0.55 แอมป์เนี่ย เรามาลองวัดดูนะครับ ที่ออกกลับไปที่ขั้วลบเนี่ย ออกจากลบของหลอดไฟนะครับปึ๊บ ลอง on ดูครับ เห็นป่ะ เนี่ย 0.55 ไม่ได้ไปไหน มันก็ยังกิน 0.55 เท่าเดิม แต่ถ้าเราไม่ต่อรีเลย์เนี่ย มันจะไปดึง 0.55 เนี่ย จากวงจรเดิมในรถยนต์เลย เห็นไหมในรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถเราอะแต่ทีเนี้ย ที่สวิตช์เดิมเนี่ย ที่ผมบอกเนี่ย สวิตช์เดิมเนี่ยแทนที่เราจะเอาเขียวไปต่อเข้าหลอด เราเอาไปต่อเข้ารีเลย์ก่อน อันนี้วงจรเดิมในรถนะ สวิตช์เก่ารถเรานะ มันจะไม่ดึง 0.55 แล้ว มันจะดึงเท่าไหร่ครับ on ครับ เพราะมันไม่ได้ไปเลี้ยงหลอด มันเอาไปเลี้ยงรีเลย์เห็นไหมเลี้ยงคอยรีเลย์เห็นไหมเส้นเนี้ย จากเดิมเส้นเนี้ยจากสวิตช์เขียวเนี่ยไปเลี้ยงหลอด แต่เนี้ยเขียวมาเลี้ยงรีเลย์แล้ว เลี้ยงรีเลย์รีเลย์กินเท่าไหร่ครับ คอยรีเลย์กินแค่ 0.12 แอมป์ เห็นปะ จุดเนี้ย 0.12 แอมป์ ไม่เท่ากันแล้ว จากเดิม 055 055 เท่ากัน แต่อันนี้ 055 วัดที่จุดเดียวกันเนี่ย เส้นสีเขียวเนี่ย เส้นสีเขียวเนี่ย แทนที่จะ 0.55 มันดันเหลือแค่ 0.12 นะครับ เพราะฉะนั้น ลายนี้ที่วิ่งผ่านสวิตช์มันจะแค่ 0.12 แอมป์ มันไม่ใช่ 0.55 แล้ว นะครับ อันนี้มันดึงเข้ากันทั้งเส้น แต่ 0.55 ไปไหนครับ 0.55 อยู่นี่ เพราะเส้นนี้คือ 0.55 นะ ย้อนมานี่ผ่าน 30 ผ่าน 30 กลับมาที่ขั้วบวก ผมจะวัดที่ 30 มันต้องใกล้เคียง 0.55 30 เส้นสีดำนะ ลอง on สวิตช์ครับ เห็นไหมเนี่ย 0.55 อยู่นี่ ไม่ได้ไปไหน อยู่เส้นนี้ทั้งเส้นเลย ดึงจากแบตโดยตรง แต่ที่เราวัดหลังสวิตช์มันเหลือแค่ 0.12 นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการใส่รีเลย์นะครับ สรุปคือ มันจะไม่ดึงไฟ จากวงจรเดิม ในรถเรานะครับ มันจะไปดึงไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงผ่านตัวมัน โดยมันใช้สวิตช์เดิมเนี่ยสั่งขดลวดเฉยๆ ขดลวดข้างในที่มันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ เป็นขดลวดเส้นเล็กๆ มันกินกระแสแค่ 0.12 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใส่รีเลย์เราจะเพิ่มหลอดสว่างแค่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมอยากให้เห็นนะครับ ทดลองให้ดูจริงๆเลยว่า ถ้าไม่ใส่รีเลย์เราเพิ่มหลอดให้สูงขึ้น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  ไฟมันจะดึงผ่านสวิตช์เนี่ยสูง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 สวิตช์ผ่านกล่องผ่านอะไรก็ตามในรถเราไม่รู้อ่ะ มันจะดึงจนกว่ามันจุดไหนอ่อนแอที่สุดจุดนั้นจะพังก่อน นะครับ ทำให้ไฟเรารวน แต่ถ้าเป็นตัวนี้ มันดึงเส้นนี้โดยตรงเลย เส้น 8 7 30 เนี่ย เส้นนี้เราต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่นะครับ ให้รองรับกระแส สูงๆที่มันดึงไปจ่ายโหลดโดยตรง แต่วงจรเดิม มันกินไฟแค่ 0.12 แอมป์ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วร้านประดับยนต์ร้านแต่งรถยนต์แต่งรถอะไรต่างๆนานาทำไมเวลาเขาต่อไฟเพิ่ม หรือมอไซค์ไฟฟ้าอะไรก็ตามนะครับ เขาถึงต้องต่อรีเลย์นะครับ นี่คือความหมายของมันนะครับ เพื่อไม่ให้ โหลดตัวใหม่ไปดึงไฟจากวงจรเดิม ให้โหลดตัวใหม่ไปดึงไฟผ่านรีเลย์ดึงไฟโดยตรงจากแบตเตอรี่นะครับ อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่นี้จุดประสงค์คืออยากให้เห็นตัวเลขจริงๆนะครับ ว่า หลอดใหม่เนี่ย 0.55 เท่ากันเนี่ย แต่มันไปดึงไฟจากสวิตช์เนี่ย แค่ 0.12 กรณีที่ต่อรีเลย์แต่ถ้าไม่ต่อรีเลย์เนี่ยมันจะดึงเต็มๆเลย มันเลยทำให้รถเราเสียรถเรารวนนะครับ นี่คือสาเหตุทำไมผมต่อ หลอดแล้วมันละลายแล้วมันไหม้มันเสียมันวูบวาบวาบนะครับ แล้วผมไม่ต่อรีเลย์ได้ไหมก็ลองดูนะครับ ถ้าหลอดมันกินกระแสไม่เยอะมันก็อาจจะใช้ได้สักพักหนึ่งกว่ามันจะพัง <laughs> แต่ถ้าหลอดยิ่งสว่างยิ่งแจ่มมากแป๊บเดียวมันก็พังหรือเปิดปุ๊บมันก็ขาดทันทีเลยวุบ นะครับ อีกอันนึงผมต่อรีเลย์แล้ว ไฟมันกระพริบไฟมันไม่นิ่ง นะครับ ต้องถามว่า ไฟมันกระพริบไฟมันไม่นิ่งเนี่ยเส้นเนี้ย8 7 30เนี่ย ไปดึงไฟจากไหน ถ้าเอา30ไปดึงไฟจากสวิตช์เดิม หรือไปดึงไฟจากไหนก็ตามที่ไม่ได้ดึงจากแบตอะ เพราะแบตมันจะจ่ายไฟนิ่งสุดในรถแล้ว ไปดึงจากสวิตช์แต่ไปดึงจากอะไรชุดชาร์จอะไรก็แล้วแต่ ไฟเมื่อถ้าไฟมันไม่นิ่งเนี่ยหลอดไฟมันก็จะไม่นิ่งตามเพราะฉะนั้นแล้วเส้นเนี้ย8 7 30เนี่ย ต้องไปดึงจากแบตลากสายยาวแค่ไหนก็ต้องลากไปที่ขั้วบวกแล้ว ใส่ฟิวส์ด้วย1ตัวถ้าเราต่อมั่วมันจะมาช็อตขาดที่ฟิวส์ก่อน นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมต้องใส่รีเลย์แล้วใส่รีเลย์ไฟกระพริบไฟไม่นิ่งเพราะว่า เราไปดึงไฟจากไหนมาเข้า30อย่าไปดึงแบตเลยโดยตรงอย่าไปดึงจุดอื่นถ้าไปดึงจุดอื่นก็จะเข้าอีหลอบเดิมกับไม่ใส่รีเลย์ไม่ได้ต่างกันเลยไปดึงมั่วๆไปดึงจากสวิตช์นู่นนี่นั่น คือสวิตช์เขาออกแบบมาแค่อุปกรณ์ที่เขา ไฟมันก็ออกแบบมาแค่ไฟไฟเลี้ยวมันก็ออกแบบแค่ไฟเลี้ยวแต่มันก็ออกแบบมาให้แค่ดึงไฟแค่นั้นน่ะ เราดันไปแถบไฟมาดึงเพิ่มอีกมันก็ไปรวนตรงนั้นอีกนึกออกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราดึงที่แบตโดยตรงเลยถ้าดึงที่แบตแล้วยังไม่พออันนี้แสดงว่า ระบบชาร์จเราไม่ไหวแล้วนะครับไฟเราไม่พอจริงๆเราต้องยอมนะครับ ไปแก้นะครับ ใครไม่ใส่รีเลย์ไปใส่รีเลย์ต่อวงจรให้ถูก ถ้าต่อถูกแล้วไฟไม่นิ่งไปดึงไฟจากแบตเข้า30นะครับอันนี้คือคลิปนี้จุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ